สบายดี
สบายดี
สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้า
เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาว
ฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อจ้า
ฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้ อ กราบทักทายสบายดีจ้า
กราบทักทายสบายดีจ้า
มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรและก็น้องบังออนคือเก่าคือเดิมเด้อจ้าเด้อสองคนเอื้อยน้องเฮาคือเก่าคือเดิมจ้าเนาะ
แม่นจ้าสองเอื้อยน้องคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้
ทุกคนนะคะก่อนที่หมู่เฮาจะไปเว้าเรื่องราวอิหยังต่างๆเนาะเฮาก็ขอขอบคุณเด้อ
อ่า แม่นแม่นเนาะ
เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้หมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องและก็ทุกๆคนเนาะว่าจะเป็นน้องโบนี่
แม่นจ้า
Channel แม่น้องนามา
อ่า
Channel เนาะทุกคนนะ
อ่าแม่นจ้า
แล้วก็น้องบังออน Channel แล้วก็แพรวาคนโกเด้อจ้าเด้อก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะทุกคนเนาะ
แค่ว่าคนโก้ ขอบคุณค่ะจ้า
ทุกคนนะมื้อนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าหมู่เฮามีเรื่องเครียดที่จะมาเว้าเนาะทุกคน
แม่น
เนาะน้องออน
เรื่องเครียดแบบ
เออเครียดหนักแหละเบิ่งแต่สีหน้าสะแพนะทุกคนนะคะคือหนักมาก
หนักหนักขนาดแบบ หนักหนาแบบ คล้ายๆว่า
อืม
จริงแบบ
บ่แม่นหนักแต่ประเทศเฮานะ พี่น้องคนไทยก็หนักคือกันนะทุกคนคือจะเข้าใจกันแล้วเนาะว่าคือสิรู้แล้วว่าหนักเรื่องหยังนะทุกคนนั่นก็คือน้ำมันเนาะ
อ่า
น้ำมันทุกคนแสนปวดร้าวที่จริงนะประเด็นนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าสะเพจะบ่เว้าถึงเลยนะทุกคนเพราะว่าสะเพก็จะได้เห็นหลายๆคนหลายๆท่านเพิ่นเว้าถึงเลยเนาะ
แม่นเนาะ
ว่าเออพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคน ส่งเยินเนาะช่วยเหลือ ยื่นความช่วยเหลือเนาะ
แม่น
ให้แก่พ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะน้องบังออน
แม่นของคนลาวเรา
โดยน้ำมันสองร้อยล้านลิตรเนาะทุกคนโหสุดยอดอะ
สองร้อยล้านลิตร แม่น ก็ต้องแบบ ก็ต้องกราบขอบคุณขอบใจเนาะ
อืมอันดับแรกนะทุกคนต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณหลายๆเด้
แม่น ขอบคุณหลายๆจ้าที่แบบแบ่งเนาะที่รู้จักแบ่งปันเนาะ
อเนาะ พ่อแม่พี่น้องคนไทยเด้อที่แบ่งปันเนาะ อ่าซึ้งในน้ำใจของเพิ่นหลายนะทุกคนเนาะแต่ว่าบางคนบางกลุ่มก็บ่เห็นนำเนาะแต่บางคนบางกลุ่มก็เห็นนำนะทุกคนแบบว่าเออซอยเหลือดีใจเนาะ
แม่นทุกคน อ่าแม่น โอ้ย ชาวบ้านชาวช่องถือตุก
เออ
ถือตุกท่าโลดทุกคน
แม่นถือตุกถาทุกคน
ถือตุกท่าแบบ
บ่ว่าแต่คนอื่นนะพ่อของสะแพน้องบังออนพ่อกับแม่เฮาก็ดีใจ
อ่า แม่น พ่อกับแม่เราก็เช่นกันเนาะถือตุกท่าคือกันเนาะเห็นข่าว
เออดีใจนะทุกคนถือตุก ถือตุกถาถือตุกตุกไปแล้วออก
แม่นโอ้ยแบบก็ยังแบบ
อืมแบบเออดีใจแบบซึ้งใจแฮงนะทุกคน
เนาะ แม่นแบบ
ซึ้งใจที่สุดนะทุกคนขนาดว่าเฮาสองคนเองนี่ยังซึ้งใจแต่ก็มีความเสียใจอยู่หน่อยๆนะทุกคนของความเสียใจน้องบังออนก็คือ
เนาะ แบบ
บ่ว่าแต่ว่า
น่าเศร้าอะ
พ่อน่าเศร้ามากนะพ่อคนลาวเนาะ
เห็นนะ น่าเศร้าอะ
ได้รับน้ำมันทุกคนแต่พ่อแม่พี่น้องคนไทยก็กลับน้ำมันแพงขึ้นกว่าเก่าทุกคน
อ่า อ่าแม่นทุกคน
แพงขึ้นจนสะแพกวาดหน้าบ้านอยู่ดีน้องออนตอนแรกหั้นเอื้อยแพรว่าว่าสิบ่เว้าเลย
อ่ามื้อนี้ อ่า
เออก็เลยแบบกวาดหน้าบ้านอยู่ดีเนาะก็ได้ยินเพิ่นจ่มเพิ่นโซกันนะทุกคนโอ้ย
ๆได้ยินเนาะ อ่า
กูจะเป็นโคตรน้ำมันแพงที่จังซั่นจังซี่นะทุกคนสะแพขออนุญาตเว้าลาวแล้วก็ต้องขออนุญาตใช้คำบ่สุภาพหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นก็จ่มแบบสุดๆนะทุกคนแบบ โอ้ยดูสิจะไปไหนก็ไม่อยากจะไปเลยน้ำมันแพงนู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่ารัฐบาลนู่นนี่นั่นเนาะทุกคนเขาช่วยเหลือ
อืม อ่า
ประเทศลาวจั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนก็เลยแบบเออสาวแพรฟังก็รู้สึกน้อยใจทุกคนและก็รู้สึกเสียใจนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ลำบากลำบากแนวใดทุกคนจากที่สี่สิบกว่าหรือสามสิบกว่าเนาะก็พุ่งขึ้นมาตั้งห้าสิบกว่าทุกคน
เท่าใดนะ ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าอืมห้าสิบกว่าเลยนะเกือบจะหก้สิบมั้งถ้าจำบ่ผิดนะทุกคนถ้าจำผิดต้อง
โอ โอ้ ตายเนาะ
ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยเพิ่นก็แพงแรงนะทุกคนคือแบบแพง
แพงอีหลี
อยากจะบอกว่าทุกคนอย่าจะอย่าเสียใจเลยเนาะทุกคนนะต้องต้องกราบเลยว่าอย่าเสียใจเลยเพราะว่า
แม่น อย่าเสียใจเนาะ
ในน้ำมันที่สองพันเออสองร้อยล้านลิตรนะทุกคนสองร้อยล้านลิตรที่ส่งเงินให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวหั้นบอกเลยว่า
สองร้อยล้านลิตร อา ค่ะทุกคน
เพื่อนก็ถือกระตุกถือตั้งหน้าตั้งตาไปรอรับนะทุกคนแต่ถามว่าเพิ่นได้ในราคาที่ถูกบ่บอกเลยว่าบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องลิตรหนึ่งนะทุกคนก็ปาไปเกือบสามสี่สิบพันกีบสามสี่สิบพันกีบในกรณีนี่คือร้อยเลยนะแตะร้อยเลยทุกคนแตะร้อยเลยร้อยกว่าเลยบางบ่อนนะ
เอา แม่น บ่ โอ้ สามสี่สิบพันกีบ แตะร้อยเลยแตะร้อย ร้อยกว่าบาท
ก็อยากบอกเลยว่าบ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจเนาะก็คิดซะว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันเพราะในฐานะคนลาว
ลิตรหนึ่ง อา
เนาะกลุ่มหนึ่งที่อาศัยทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ
คน แม่น
ก็อยากจะบอกว่าภูมิใจหลายในระยะเวลาที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะสิบกว่าปีและก็ยี่สิบกว่าปีอยากจะบอกเลยว่าภูมิใจและก็ซึ้งในน้ำใจของคนไทยหลายๆเด้อบ่บ่บ่ผิดหวังที่เราสองคนได้อวยและก็ชื่นชมพ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะ
อา อาสิบสาม ภูมิใจ แม่น แม่น แบบ
เออพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะทุกคนเนาะบ่ผิดหวังเลยที่หมู่เราได้ชื่นชมและก็ยกย่องและก็ดีใจเนาะที่หมู่เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเออในการทำงานในการแบบว่าเอออ่าชื่นชมประเทศไทยและคนไทยเนาะคนเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดให้เราผิดหวังสักครั้งหนึ่ง
สุดๆอะ อา แรง ทั้งแรงกายแรงใจเนาะ อา บ่เคยเนาะ
ถึงอาจจะมีบางกลุ่มเนาะน้องบังออน
มีบางกลุ่มที่แบบ
เออที่แอบบ่พอใจนิดๆหน่อยๆเนาะทุกคนว่าน้อยเนื้อต่ำใจเนาะในคนลาวที่เพิ่นเห็นประเทศเวียดนามจั่งซั้นจั่งซี้สำคัญกว่าเพิ่นหยังต่างๆทุกคน
อา อา แม่นเนาะ อา แม่น ๆ ทุกคน
แต่ก็มีแค่บางกลุ่มแต่บางกลุ่มก็จะเข้าใจว่า
มันมีทุกกลุ่มอยู่แล้วเนาะ
เออมันก็เป็นเฉพาะบางคนบางอิหยังเนาะทุกคนและก็มีบางกลุ่มที่แบบว่าเออน้อยเนื้อต่ำใจ
อา อา
ที่ คนงานลาวบ่ขยันบ่แบบว่าบ่ติดต่อมาบ่แบบอืมบ่เห็นคุณค่าพอ
อา
เลิกอ่าแยกย้ายกันไปเนาะเลิกจ้างแล้วก็คือแบบเงียบหายไปเลยอิหยังประมาณนี้ทุกคนก็คือแบบพอแบบบ่ได้เฮ็ดงานกับเพื่อนก็คือแบบจบสิ้นไปเลยเนาะทุกคนอยากจะบอกว่าอันนั้นก็คือเป็นเฉพาะบางคน
แม่น แม่นเนาะ แม่นเป็นบางคน
แต่ในกรณีของหมู่เราเนาะน้องบังออนเราก็ยังชื่นชมเจ้านายเก่าๆของเราคือเก่าคือเดิมเนาะทุกคนก็
แม่นชื่นชมคือเก่าคือเดิมเนาะ
ให้เบิ่งสาวแพรกับน้องออนเป็นตัวอย่างแล้วกันนะทุกคนเนาะในฐานะคนลาวเนาะคนอื่นก็อย่าเพื่อนเพราะว่า
อืม ก็ตามเพิ่นเนาะ
ก็มีทั้งดีและบ่ดีเนาะทุกคนแต่สิ่งสำคัญหมู่เราก็อยากจะบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอยากจะบอกเลยว่าคนไทยเป็นคนที่มี
แม่นทุกคน จิต
ทัศนคตินิสัยดีและจิตใจดีทุกคนเพิ่นเป็นคนแบบว่าลึกๆอาจจะเหมือนจะบ่ดีแต่
แม่น อ่าแม่น
อ่า ข้างนอกเหมือนจะบ่ดีทุกคนแต่ในใจลึกๆเลยนะบอกเลยว่าเป็นคนที่มีนิสัยน้ำใจที่ดีทุกคนนะบอกเลยเนาะ
ข้างนอกอาจจะให้ ร้ายๆเนาะ จิตใจดี เนาะจิตใจดี
แม่นนะเฮาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะน้องออนว่าพ่อแม่พี่น้องคนไทยเพิ่นบ่เคยถิ่ม
แม่นเนาะ บ่
คนลาวบ่ว่าจะเป็นในกรณีใดก็แล้วแต่
แม่นทุกกรณี
ถึงปาก ปากเพิ่นเนาะบางคนเพิ่นอาจจะบอกว่าข้อยซังเด้
อ่า
ข้อยซังคนลาวเด้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะไปยกย่องประเทศอื่นเออ
แม่น แบบว่ามา มาอยู่ มาอยู่ไทยแหละเพิ่นก็บอกว่า
เออชื่นชมแต่พอกลับไปแล้วก็ถิ่มแบบว่าเออถีบหัวส่งเลยหยังต่างๆทุกคนสาวแพรอยากจะบอกเลยว่าบ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจดอกทุกคนเนาะมันเป็นเฉพาะบางคนนะ
มาอวยไทยเอ่อ พอเมือแล้วก็ด่าเพิ่นเพิ่นว่าเออ อ่าแม่น แม่น เป็นเฉพาะบางคนเนาะ
อ่าเป็นเฉพาะบางคนเนาะหมู่เฮาก็อยากจะกราบขอโทษแทนเพิ่นเนาะ
แม่น ต้องขอโทษหลายๆเด้อจ้า
ที่เพิ่นมีกิริยามารยาทบ่ดีในฐานะที่สาวแพรกับน้องบังออนเป็นคนลาวคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็อยากจะขอโทษแทนเพิ่นหลายๆเพราะว่า
อ่าแม่น แม่น ต้องขอโทษหลายๆแทขอโทษแทนทุกๆคนเนาะจ้ะ
หลักๆคนที่ เอ่อทุกๆคนที่เคยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีเสียใจเนาะอันนี้คือเฮาบ่ได้เว้าเพื่อเอาหน้าเฮาเว้าด้วยจากใจจริงเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นมันบ่งบอกถึงว่าเชื้อชาติของเฮาเนาะทุกคนเนาะก็บ่มีผู้ใดอยากจะให้เหตุการณ์นั้นเกิดแต่ว่าสิ่งที่หมู่เฮาจะเฮ็ดได้น้องออนคือเฮาจะบ่เอาแบบอย่างเขาที่เขาเฮ็ดแบบนั้นแม่นนะ
อ่าแม่นเนาะ อ่าแม่น แม่น อ่า แม่นเนาะ แม่นทุกคน
ทุกคนสาวเพกับน้องบังออนบ่สามารถที่จะไปห้ามบ่ให้เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นบ่ให้เพิ่นเว้าบ่ให้เพิ่นดูถูกบ่ให้เพิ่นเว้าบ่บ่จาบ่ดีเนาะทุกคนแต่สาวแพรกับน้องบังออนเฮ็ดได้คือเฮาจะบ่เอาแบบอย่างในสิ่งที่บ่ดี
อ่า แม่นเนาะ
เฮาจะบ่ยอมลืมบุญลืมคุณคนที่เพิ่นให้เฮาทุกคนจริงสถานะตอนนี้นะทุกคนบอกเลยว่าถ้าบ่มีประเทศไทยนะบอกเลยว่าคนลาวทุกคนหันไปพึ่งพาไผบ่ได้แม่นคือคนไทยเพิ่นเว้าทุกคนคนไทยเว้าเว้าถูกต้องแหละลาวนี่ถ้าบ่มีไทยนะทุกคนบอกเลยว่าอยู่บ่ได้นะถ้าบ่มีประเทศไทยชาวแพก็แนมหาบ่เห็น
บ่ได้เลย สำหรับ สำหรับคนทุกข์คนยากเนาะ
สำหรับคนทุกข์คนยากอะไรทุกคนและสำคัญสำหรับหมู่เฮาสองคน
แม่นสำหรับก็ หมู่เราหมู่เราหนึ่งในหั้นก็คือหมู่เรานำเนาะ
นะ หมู่เฮาเออ หนึ่งในหันก็คือหมู่เฮา
ครอบครัวหมู่เรานำ
แม่นคือครอบครัวหมู่เฮาเนาะเฮาอยากบอกนะทุกคนโดยเฉพาะเนาะน้ำมันนะพอของสะแพนั้นไปซื้อสามสิบลิตรนะทุกคน
อ่า เท่าใดเดี๋ยวนี้
หนึ่งล้านบาทเออหนึ่งล้านกีบ
โอ้
สามสิบลิตรหนึ่งล้านกีบอะทุกคนเออคือแบบมันแพงทุกคนหนึ่งล้านกีบนะที่นี่ก็ของน้อยเนื้อตำใจเด้อที่เพื่อนได้ส่งยืนเนาะอ่ะ
สามสิบลิตรหนึ่งล้านกีบ แม่นเนาะ
น้ำมันซอยเรือคน
เพิ่นก็เอาไปใช้อย่างมีประโยชน์
อืม
ก็คือชาวไร่ชาวนาเนาะ
ใส่ยังมีประโยชน์มากแม่น
แม่น
ที่สะพอสะแพซื้อนี่ซื้อไปเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องซื้อไปไถไร่ไถนา
แม่นทุกคน
แถมฝนฟ้าอากาศก็บ่ดีพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นใจ
บ่เป็นใจเลยปีนี้
โทรหาเพิ่นเนาะเพิ่นถามว่าเฮ็ดหยังพอนอนเผาตะกร้าอยู่อีนางเพิ่นว่าฝนตกบ่บ่บ่ตกเพิ่นว่าตกแค่พอยิบแยบยบแยบ
โอ
ยอบแยบยอบ๊แยบก็คือแบบตกกระปิดกระปอยอะทุกคน
ย ตาย คือกันซั้นคือกัน
คือตกแค่กระปิดกระปอยนะทุกคนอยากจะบอกว่าหมู่เฮาซึ้งในน้ำใจนี่หลายทุกคนร้อยทั้งร้อยที่คนไทยอาจจะมองคนลาวบ่ดีหรือว่าคนลาวบางกลุ่มอาจจะแนมคนไทยบ่ดี
อ่าบางกลุ่มคือกันเนาะ คนคนไทยก็เนาะบ่ได้เป็นคือทุกคน
แม่นทุกคนแต่หมู่เฮาหมู่เฮาสองคนอยากจะบอกเลยว่า ในชีวิตนี้เนาะทุกคนเฮาจะบ่ลืมบุญคุณของ
จะบ่ลืมบุญคุณเด็ดขาดเนาะแม่นทุกคน
คนไทยทุกคนนะทุกคน อันนี้เฮาขอเว้าในฐานะคนธรรมดาบ่แม่นยูทูบเบอร์บ่แม่นอิหยังนะทุกคนนะ
คนไทยแบบ อะแม่น บบ่แม่นเนาะ
เพราะว่ามันเป็นความจริงที่ออกมาจากใจหมู่เฮาเนาะ
ความ แม่นเนาะ ความแบบลึก ๆ ข้างในนะ
เออ
ว่ามัน
แม่นเนาะ
จากที่แบบ
นี่แหละ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณเนาะก็
เนื้อจากดีๆ เนาะ แม่นทุกคน
อยากจะใช้คำว่าสู้ๆเด้อทางพ่อแม่พี่น้องคนไทยและก็คนลาวเนาะก็ซึ้งในน้ำใจหลายนะทุกคนเนาะ
แม่นซึ้งหลายเนาะทุกคน
แม่นเรื่องราวทั้งเบิดเนาะน้องออนเฮาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้า
ถ้าสองคนเอื้อยน้องเฮาเนาะ
อา
เว้าจาผิดพลาดประการใดหมู่เฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย ๆเด้อจ้า
อและก็ก่อนจะจบคลิปเฮาก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องนำเด้อจ้าเด้อสิบ่ได้พลาดทุกคลิปของหมู่เฮาเด้อจ้า
จ้า แม่นจ้า
ไปแล้วจ้า สบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีสวัสดีค่ะ